สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๊กกี้จะมานำเสนอสติกเกอร์ dream นะคะ เป็น dream งานของต่างประเทศนะ เดี๋ยวปุ๊กกี้จะให้ดูรูปรถนะ น่าจะเป็นงานของกัมพูชาหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตัวนี้ค่ะ dream 125 ปี 2022 นะคะ หลังจะเป็นหลังฟ้านะ แท้ค่ะ แท้โรงงาน คุณภาพเทียบแท้ศูนย์นะคะ ปี 2022 มีทั้งหมดที่ปุ๊กกี้ได้มานะ คือ 3 สี อันนี้สีดำค่ะ สีดำ อันนี้เป็นตัวนูน อันนี้สีขาวค่ะ แล้วก็อันนี้สีแดงค่ะ สวยตามหากันเยอะ ปุ๊กกี้เลยหามาให้นะคะ มีแล้วที่ร้านปุ๊กกี้สติกเกอร์นะ อีกตัวหนึ่งคือปี 2019 ค่ะ ตัวนี้มีสีขาวอีกแต่ว่าสีขาวหมด ตัวนี้ยอดนิยมนะ ขายดี สีดำเหมือนกันค่ะ ปี 2019 ข้างหลังก็เป็นกระดาษสีฟ้าค่ะ เหมือนกับศูนย์เลย คุณภาพก็เทียบเท่าศูนย์เลย สนใจสั่งได้เลยนะคะ ปุ๊กกี้มีขายแล้วนะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ